Non più udrai farfallon amoroso.
ฮัลโหลครับ ผมขอเบอร์ชีสเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายที่หนึ่งครับพี่ ครับผม
พี่โก้คนนี้เด็ดมากเลยอะชวนชวนเขาดูหนังที่ห้องเลย
เรื่องอะไรดี
ไททานิกไททานิก
ไททานิกคลาสสิก
คลาสสิกมากเลยตอนจังหวะช็อตที่วาดรูปกับมือก็แปะไป
กูยังไม่ได้ดู
อ๋อ
ไม่ไม่ spoil ไม่ spoil
ลองไปดูพร้อมเขาดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ยตอนที่น้ำเข้ามาท่วมเลย
อุ้ยโคตรลุ้นเลยโคตรลุ้นเลย
โอลหมานโอลหมาน
มันจะจมไม่จมใช่ไหม
ไม่ spoil ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูไง
ขอโทษขอโทษ
แต่กูก็สงสัยนะประตูไม้มันนั่งได้สองคนนะทำไมปล่อยพระเอกตายไปได้
มัน ไม่ได้ดู โอ้โหหนังก็เก่าจนพระเอกแก่แล้ว ผมยังไม่ดู
นะเร็วๆนะ
สวัสดีครับรอรอแฟนหน่อย
ครับ
add ไอ ดี ผมได้ไหมฮะ
ถ้าจะนานขนาดนี้
อ้าวคุณ
อ้าวคุณกันใช่ไหม
ผมว่าแฟนผมน่าจะหายตัวไปสักพักเลย
โอ้ผมว่าเราตั้งเต็นท์กันเลยดีกว่า
พอดีผมเอาเต็นท์มาพอดีเลย
อ้าวเหรอผมหัวเก้าอี้สนามมาพอดีเลยเดี๋ยวปิ้งปลาซะหน่อย เต็นท์อยู่นู่น
ช่างมาเถอะเจอป้ายเซลล์เป็นไม่ได้เลยผู้หญิงสมัยนี้
ได้ค่ะตัวเองเดี๋ยวเรานี่นะ พี่กินอะไรเปล่าพี่อ่ะพี่ไข่เจียวได้พี่เดี๋ยวไปซื้อไข่แป๊บนึงเดี๋ยวมา
เออเออเออได้เออแป๊บแป๊บแป๊บเดียวนะโอเคโอเค
ฮัลโหลเธอเธอวันเนี้ยเราจะขอออกไปเที่ยวได้ปะเนี่ยไปกับทุกคนเลยเนี่ยท็อปตัวบิวกิ้นกันปีโป้ไปหมดเลยไม่ดึกไม่เกินเที่ยงคืนกลับได้เหรอจ๋ารักนะ ฮัลโหลกันเหรอ
ฮัลโหลพี่
เฮ้ยไปเปล่าคืนนี้
ไปพี่นอนแล้วเนี่ย
นอนแล้วเหรอ
เที่ยวสนุกพี่
เออเออโอเคฮัลโหลพี่โป้
ฮัลโหลเอ้ยอยู่เพิ่งดิฮัลโหลพี่อยู่กับบิวกิ้นเนี่ยพี่
อยู่กับบิวกิ้นเหรอเฮ้ยออกเปล่าออกเปล่าคืนนี้
ไม่ว่างพี่เล่นเกมอยู่
เออเออเออข้างหน้าข้างหน้าท็อปแท๊บ
ฮัลโหลครับพี่โก้
อยู่ไหน
ไม่ได้พอดีวันนี้ผมต้องไปกินข้าวที่บ้านพอดีเป็น family man รักครอบครัวนะพี่นะเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ตัวเศรษฐวุฒิ
โอ้พี่โก้ว่าไงพี่
ว่างเปล่าว่างเปล่าคืนนี้
คืนนี้เหรอ
ไปชิลไปชิลไม่เกินเที่ยงคืนกลับ
ใช่ปะเธอคืนนี้โก้ขอไปกินเหล้าคืนนึงได้ไหม
ไม่อยู่บ้านบ้านบ้างไม่ได้ยังไงเบื่อแล้วนะใส่ใจมันบ้างแบบเป็นนะ
โอเคโอเคครับโอเคครับฮัลโหลฮัลโหลพี่โก้แฟนแฟนไม่ให้ว่ะพี่โอเคนะ
เออเออ
เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้า
เออเออโอเค
วันของกูวันของกู
ไม่มีใครว่างเลย เธอเดี๋ยวเราไม่ไปแล้วนะเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยพอดีเบื่อเบื่อไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านเลยดีกว่าเนี่ยเพื่อนก็ชวนแต่ว่าไม่ไปละ กลับบ้าน
อะไรเนี่ยมีแต่รูปคู่เนี่ยโอ้ตัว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 
พี่โก้ดีกว่า ฮัลโหลพี่โก้ไปไหนเปล่าไปไหนเปล่าว่างมากเลยเนี่ยเบื่อมากเลยพี่ทนไม่ได้เหรอเอานัดสาวไว้สองคนโอเคพี่แบ่งมั่งก็ได้เอามากเลยโอเครีบโทษครับโทษครับนี่ลายท็อปแท็บท็อปแท็บเฮ้ยฮัลโหลท็อปไปไหนครับครับแฟนท็อปท็อปเข้าห้องน้ำอยู่ครับท้องเสียไม่เป็นไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ทำไม กูมาเลยนี่มานี่